สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้พามาที่นะคะ คลังน้ำมัน PTC ศรีสะเกษนะคะ ของ Premier Tank Corporation นะคะ ซึ่งเป็นคลังน้ำมันที่ถูกสร้างขึ้นนะคะ แล้วก็เปิดให้ดำเนินการแล้วณปัจจุบันนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอกันทรารมย์นะคะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ห่างจากตัวจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ประมาณ19 กิโลเมตรนะคะ ข้างๆกันไม่ไกลก็จะมีที่แบ่งขายสวยๆเลยนะคะ ข้างอารยยนตรกิจค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะ ค่ะก็นะคะ ถัดจากนะคะ คลังน้ำมัน PTC ศรีสะเกษนะคะ ไปไม่ไกลค่ะนะคะ ประมาณ 500 เมตรค่ะ หลักกิโลเมตรที่ 19 นะคะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ กันทรารมย์นะคะ เราก็จะมาถึงพื้นที่นะคะ ข้างๆอารยยนตรกิจตรงนี้เลยนะคะ นี้เราก็จะ แวะเข้ามาอย่างที่เห็นค่ะ นั่นคือบริษัทอารยยนตรกิจนะคะ แล้วก็ ตรงพื้นที่ที่แบ่งขายก็จะเป็นตรงนี้เลยนะคะ ตรงป้ายนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแวะ ลงจากรถเข้าไปดูกันค่ะ เป็นการประกาศขายที่ดินนะคะ ทั้งหมด 2 ไร่ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ ที่ดินดีบายพี่ขวัญนะคะ ก็เป็นที่ดินทำเลสวยน้ำไม่ท่วมราคานะคะ น่าฟังนะคะ อีกครั้งหนึ่งที่พามาชมที่ดินสวยๆติดถนนหมายเลข 226 ห่างจากจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ทั้งหมด 19 กิโลเมตรค่ะนะคะ ข้างๆบริษัท PTC นะคะคลังน้ำมันแล้วก็อารยยนตรกิจนะคะ มีการประกาศขายที่ดินทั้งหมด 2 ไร่เศษถมเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือหมายเลขโทรศัพท์ของเจ้าของนะคะ 091 0917813050 ค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ บนพื้นที่ทั้งหมด2 ไร่นะคะ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคะ เนี่ย บนพื้นที่2 ไร่ถมไปแล้วเรียบร้อยค่ะ ที่สวยเลยนะคะ มี ทางเข้าแล้วก็ทางออกชัด อันนี้นะคะ เป็นบริเวณทางเข้านะคะ พื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะคะ หน้ากว้างติดถนน 50 เมตร นะคะ กว้างติดถนนหมายเลข 226 50 เมตรค่ะ มีทางเข้า2 ทางนะคะ ถมไปแล้ว ความลึกนะคะ100น่าจะเป็น120 เมตรได้นะคะ นี่นะคะ เดินเข้าไปดูนะคะ ข้างอารยะยนตรกิจนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทขายรถมือสองนะคะ กิโลเมตรที่19ค่ะนะคะ เป็นพื้นที่ที่บอกว่าพร้อมพัฒนานะคะ มีการปรับถมสูงแล้วก็น้ำไม่ท่วมนะคะ ข้างหลังเป็นที่นานะคะ แล้วก็มีหมู่บ้านลึกเข้าไปข้างในนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูบริเวณโดยรอบเลยนะคะ ไม่ได้มีการปรับพื้นที่เรียบร้อย ไม่มีต้นไม้ใหญ่แล้วนะคะ ไม่มีต้นไม้ใหญ่ขนาดใหญ่แล้ว แล้วก็ มีการตัดหญ้านะคะ นี่นะคะ มีการตัดหญ้านะคะ พื้นที่ ถมไว้นะคะ พร้อมพัฒนาได้เลยนะคะ ซึ่งนะคะ ในบริเวณนี้กำลังเป็นบริเวณที่จะมีการ พัฒนาในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่ามีคลังน้ำมันนะคะ มีคลังน้ำมัน มีการขนส่งนะคะ นี่ถึงตรงนี้นะคะ พื้นที่นะคะ กว้างติดถนน 50 เมตรนะคะ ลึก 100 เมตรนะคะ แล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าข้างหลังก็จะเป็นที่นานะคะ ที่นาอย่างนี้นะคะ เป็นที่นานะคะ เนี่ยยังไม่ได้เกี่ยวข้าวน้ำไม่ท่วมด้วยนะคะ เมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยช่วง เดือน ตุลาคม กันยายนตุลาคมเนี่ย พายุโนรูเข้าศรีสะเกษท่วมหลายพื้นที่แต่บริเวณตรงนี้ไม่ท่วมนะคะ การคมนาคมค่อนข้างสะดวกมากเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือบริเวณโดยรอบนะคะ ไม่มีหญ้านะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ พัฒนาเป็นอาคารสิ่งปลูกสร้างตลาด นะคะ หรือแม้แต่นะคะ การสร้างบ้านจัดสรร นะคะ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตตรงนี้เนี่ยจะมีทั้ง ถนนนะคะ สีเลน คลังน้ำมัน ถัดจากคลังน้ำมันไปไม่ไกลก็จะเป็น ทางรถไฟสายกรุงเทพอุบลราชธานีนะคะ นี้ หน้ากว้างน่าจะเป็นกว้างติดถนนเนี่ย น่าจะเป็น6 8 70 ถึง 80 เมตรนะคะ ไม่ใช่ 50 เมตรนะคะ มีเสาไฟฟ้าเรียบร้อยค่ะ น้ำประปาสามารถต่อได้นะคะ แล้วก็ อันนี้คือตัวรอบบริเวณนะคะ ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อผ่าน หมายเลขโทรศัพท์ของพี่ขวัญได้เลย คือเบอร์โทร 0918348619 หรือนะคะ ติดต่อผ่านหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ซึ่งเป็นเจ้าของ ที่ดินเนี่ยขายเองนะคะ ประกาศขายเองนะคะ โดยอาจจะให้ข้อมูลเจ้าของนิดนึงว่า ทราบข้อมูล การประกาศขายพื้นที่ผ่านช่องพี่ขวัญนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการให้เครดิตพี่ขวัญนิดนึง ให้กำลังใจนิดนึงนะคะนี้ทางออกอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่มีการวางพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้วก็ นะคะ มีการวางท่อด้วยนะคะ จะเห็นท่อ นะคะ เห็นท่อนะคะ มีการวางท่อระบายน้ำจากฝั่งนี้ของถนนไปสู่ฝั่งโน้นของถนนนะคะ ก็มาพัฒนานิดหน่อยนะคะ พื้นที่ถือว่าสวยมากเลยค่ะ ปรับไว้อย่างดีเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ฝาก ที่ดินทำเลสวยๆนะคะ ราคาตกลงกันได้เจ้าของใจดีนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ผ่าน หมายเลขโทรศัพท์ 0918348619 พี่ขวัญ หรือว่าหมายเลขนะคะของเจ้าของพื้นที่นะคะ 0917813050 นะคะ ใครชอบที่ดิน2 ไร่นะคะ ซื้อไว้เก็งกำไรในระยะยาว หรือต้องการพัฒนาต่อยอดนะคะ มองหาที่ในการทำโรงงานอุตสาหกรรม ใกล้คลังน้ำมันนะคะ ค่าขนส่งไม่แพงเกินไป นะคะ ค่าขนส่งไม่แพงเกินไปก็นะคะ มองดูได้ที่ตรงนี้นะคะ ที่ดินดีบายพี่ขวัญนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะคะขออนุญาตให้ท่านอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ